ดีนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ The Truth ความจริงแห่งชีวิตนะครับ เราเป็นรายการที่จะนำทุกท่านมาร่วมกันในการศึกษาพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับ ศึกษา เรื่องราวของ ข่าวประเสริฐนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เป็นวันใหม่นะครับ ไม่ว่า ในอดีตจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ก็จะต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามนั้นใช่ไหมครับ แต่วันนี้มันเป็นวันใหม่ มันเป็นโอกาสใหม่ นะครับ แล้วพระเจ้าก็อยากที่จะให้คุณผู้ฟังได้รู้ว่าท่านได้เตรียมสิ่งดีๆเอาไว้ให้กับคุณผู้ฟังในวันนี้ด้วย แล้ววันนี้นะครับ พระเจ้าก็อยากจะชวนให้คุณผู้ฟังเข้ามาจดจ่อที่พระองค์ เพื่อให้คุณผู้ฟังได้เชื่อมต่อกับถ้อยคำของพระองค์ไว้เสมอนะครับ พระเยซูบอกไว้ว่าถ้าท่านเข้าสนิทในถ้อยคำของเรา ท่านก็จะเกิดผลมากนะครับ และนี่แหละก็คือเหตุผลที่รายการของเราได้ทุ่มเทที่อยากจะนำถ้อยคำของพระเจ้ามาแบ่งปันกับคุณผู้ฟังทุกๆวันเลยนะครับ เพราะว่าเราอาศัยอยู่ในโลกที่มันมีแต่เรื่องราวไม่ดีมากมายรอบตัวเรา และเมื่อสิ่งเหล่านี้มันได้ออกรากในจิตใจของเราเนี่ย ความเชื่อของเราก็จะเหมือนถูกบีบรัดเอาไว้ แต่ถ้อยคำของพระเจ้านะครับ ก็จะทำให้ความเชื่อของเรามีโอกาสทำงาน และด้วยความเชื่อคุณผู้ฟังก็จะสามารถเอาชนะทุกอย่างในโลกนี้ได้เลย วันนี้ให้เรามาดูในข้อพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับ วันนี้เราจะอ่านด้วยกันในพระธรรมโคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 17 พระธรรมโคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 17 ซึ่งผมชอบข้อนี้มากเลยนะครับ เพราะว่าข้อนี้พูดถึงพระเยซูคริสต์ครับ นะครับ ข้อนี้ได้บอกเอาไว้ว่าพระองค์ คำว่าพระองค์ตรงนี้หมายถึงพระเยซูคริสต์นะครับ พระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนสรรพสิ่งทั้งปวง และสรรพสิ่งทั้งปวงเป็นระเบียบอยู่โดยพระองค์ ให้เราดูในส่วนท้ายของข้อความนี้นะครับว่า พระองค์นั้นทุกสิ่ง จึงดำรงอยู่ คือในฉบับการแปลเล่มหนึ่งได้บอกเอาไว้ว่า ในทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ตรงนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูเข้าที่เข้าท่ามากขึ้นในพระคริสต์ครับ ทุกอย่างเนี่ยมันจะฟังดูมีเหตุผลมากขึ้นในพระคริสต์นะครับ ลองคิดดูนะครับ เมื่อคุณรู้จักพระเยซูคริสต์ คุณรู้ว่าพระคริสต์เนี่ยทำอะไรให้กับคุณบ้างที่ไม้กางเขน รับรองเลยนะครับว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะไม่สับสน เราจะไม่สับสนในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะว่าพระคริสต์ จะทำให้เราเนี่ยเห็นทุกอย่างชัดเจนมากขึ้น แล้วก็มีอีกฉบับการแปลหนึ่งนะครับ ได้อธิบายว่า พระคริสต์นั้นน่ะ โดยพระคริสต์นั้นทุกอย่าง ก็ถูกพยุง โอบอุ้มเอาไว้ด้วยกัน คือเราลองคิดดูนะครับ จักรวาลหรือโลกที่เราอาศัยอยู่เนี่ย ผมว่ามันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเลยนะครับ โลกที่เราอาศัยอยู่จริงๆแล้วมันลอยอยู่ใช่ไหมครับ ในอวกาศ แล้วโลกก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ แล้วโลกของเราก็อยู่ในรัศมีที่ถูกต้อง ตลอดเวลาเลย ไม่ว่าจะเป็นดวงดาวต่างๆ ก็อยู่ในที่ที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นดาวนพเคราะห์ ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ ทุกอย่างมันอยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่เลย พระคัมภีร์บอกว่าพระคริสต์ทรงเป็นผู้ที่พยุงสิ่งต่างๆเหล่านี้ไว้ด้วยกัน ผมว่ามันมหัศจรรย์มากเลยครับ แล้วลองคิดดูนะครับ ในทำนองเดียวกันกับชีวิตของเรา ครอบครัวของเรา ก็ถูกพยุงไว้ด้วยกัน เพราะพระเยซูคริสต์ครับ เมื่อเราจดจ่อที่พระคริสต์ เติบโตมากขึ้นในพระคริสต์ เมื่อคุณขยายพระคริสต์และสิ่งที่พระองค์ทรงทำให้กับคุณให้มันใหญ่มากขึ้นในชีวิตของคุณ ชีวิตของคุณจะไม่มีวันล่มสลายแน่นอนครับ แต่ว่าชีวิตของคุณ เนี่ยก็ถูกพยุงไว้ด้วยพระคริสต์ อันนี้เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก ในฉบับการแปลอีกเล่มหนึ่งได้บอกไว้ว่าในพระคริสต์ คือทุกอย่างได้ค้นพบที่ที่เหมาะสมของตัวมันเอง ในพระคริสต์ทุกอย่างทุกสิ่งได้ค้นพบที่ที่เหมาะสมของตัวมันเอง ลองคิดดูนะครับ คือทุกวันนี้ผู้คนหลงทาง เขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วชีวิตของเขามันควรจะเป็นยังไง ก็ไม่รู้จักวัตถุประสงค์นะครับ ของตนเอง ไม่รู้จักทิศทางของการดำเนินชีวิต มีผู้คนมากมายในสังคมของเราเนี่ยนะครับ ถูกอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกซัดไปทางนู้นทิ้งไปทางนี้ทิ้ง ถูกสถานการณ์ซัดไปซัดมา แล้วชีวิตก็เหมือน วนเวียนอยู่จุดเดิมๆนะครับ แต่ตรงนั้นเนี่ย มันไม่ใช่ชีวิตที่พระเจ้าอยากจะให้คุณแล้วก็ผมไปจมอยู่ เรามีพระผู้ไถ่เรามีความสว่าง เรารู้ว่าเราเป็นของใคร และเมื่อเรารู้ว่าเราเป็นใครในพระคริสต์ ทุกอย่างในชีวิตของเราก็จะพบที่ทางที่ถูกต้อง เมื่อคุณเติบโตมากขึ้นในพระคริสต์ คุณจะได้รู้ว่าคุณควรจะวางชีวิตของคุณไว้ตรงไหน คุณจะได้รู้ว่าคุณจะก้าวไปทางไหนเพื่อที่คุณเนี่ยจะไม่หลงทางอีก ทุกอย่างในชีวิตของคุณ มันก็จะเป็นระบบ เป็นระเบียบ อยู่ในที่ทางที่ถูกต้อง ในพระคริสต์นี่แหละครับ ก็จะทำให้คุณค้นพบชีวิตของคุณเอง แล้วนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าเราจะนำข้อพระคัมภีร์ตอนนี้ไปใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร ง่ายๆเลยนะครับ พระคัมภีร์แนะนำว่าให้พระคริสต์มาก่อนทุกอย่าง คือมันเป็นเรื่อง จัดเรียงลำดับความสำคัญว่า มันจะทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยโตมากขึ้นในพระคริสต์ วันนี้นะครับ ผมอยากให้คุณวาง ความกังวล เอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปวิ่งเต้นกังวลอะไรเยอะแยะว่าจะต้องทำยังไงดี จะต้องแก้ไขปัญหาชีวิตอย่างไรดี จะต้องทำยังไงจะแก้ไขปัญหาครอบครัวที่ทำงานได้ อันนั้นไม่ใช่ว่าเราไม่คิดนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่อันดับแรกที่เราจะต้องคิด เพราะว่าในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกเอาไว้ว่าพระคริสต์ต้องมาก่อน คือ ลำดับแรกอย่าไปพยายามที่จะ จัดการกับปัญหาของตนเอง คือคุณต้องแก้ไข การจัดลำดับความสำคัญในชีวิตก่อน แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดในลำดับแรกในชีวิตก็คือพระคริสต์นั่นแหละครับ ให้เราลองตั้งคำถามว่า วันนี้เราจะแสวงหาพระเยซูคริสต์ได้อย่างไร เราจะโตในพระเยซูคริสต์มากขึ้นได้อย่างไร เราควรจะอยู่ตรงไหนเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยโตมากขึ้น รู้จักพระองค์มากขึ้นตรงนี้เป็นคำถามที่สำคัญมากกว่านะครับ เมื่อคุณมุ่งแสวงหาพระคริสต์ก่อนเป็นอันดับแรกในชีวิต นะครับ พระคัมภีร์บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะถูกจัดให้เข้าระบบให้เข้าระเบียบ อยู่ในที่ทางที่ถูกต้องของมัน ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะถูกพระองค์พยุงเอาไว้ด้วยกันอย่างสมดุล คุณรู้ไหมครับว่า มีตัวอย่างในพระคัมภีร์เยอะมากเลยนะที่พูดถึงเรื่องนี้แล้วผมก็อยากจะนำตัวอย่างหนึ่งมาให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับก็คือชีวิตของอัครทูตอาจารย์เปาโลซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยเขาชื่ออะไรครับชื่อซาโลใช่ไหมครับ ซาโลเองเนี่ยเติบโตในครอบครัวที่เคร่งครัดในศาสนามาก ครับซาโลศึกษาเรื่องราวศึกษาข้อมูลในศาสนาของเขาอย่างละเอียด และเขาก็เหมือนกับว่ามีชีวิตที่ทุ่มเทกับ ศาสนาของเขามาก เขาทุ่มเทมากเลย แล้วก็งานของเขาก็คือเมื่อเขานะครับได้พบคนยิว เป็นคนยิวที่ เปลี่ยนมาเชื่อพระเยซูคริสต์คือคนยิวที่เปลี่ยนมาเป็นคริสเตียนเนี่ยเซาโลก็จะเกลียดคนเหล่านี้มาก งานของเขาก็คือเดินทางไปแต่ละเมือง ถ้าพบว่าที่ไหนมีคริสเตียนที่นั่นนะเขาจะ ทำลายคริสเตียนลงโทษคริสเตียน เซาโลเองนั่นนะครับเป็นคนที่มีการศึกษาสูง แล้วก็เป็นคนที่ได้รับการนับถือในสังคมมาก เป็นคนหนุ่มที่มีพลัง แต่ว่า ทุกอย่างเนี่ยที่ผมพูดมาจะบอกว่าชีวิตของเซาโลเนี่ย ยังผิดทิศผิดทางอยู่ เขาเนี่ยคิดว่าเขาเกิดมา คือมีจุดประสงค์ที่จะทำลายคริสเตียนเพื่อปกป้องความเชื่อศาสนาเดิมของเขา แต่จริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเขาหลุดออกไปนอกแผนการของพระเจ้า แล้ววันหนึ่งนะครับขณะที่เขากำลังเดินทางไปยังเมืองดามัสกัส เพื่อไปทำลายคริสตจักร เราเคยอ่านตรงนี้แล้วใช่ไหมครับทราบไหมครับว่าเป็นยังไงคือในขณะที่เขาขี่ม้าไป พระเยซูก็มาปรากฏขึ้นเล่าแบบย่อๆนะครับโดยเหตุการณ์นี้คือเขาก็ตกหลังม้าเนาะนะครับแล้วเขาก็ได้รับการเปิดเผยว่าพระคริสต์เป็นพระเจ้าเขาก็ได้มาเชื่อในพระเยซูคริสต์ เขาก็เริ่มที่จะเรียนรู้แล้วก็เติบโตมากขึ้นผ่านเพื่อนผู้เชื่อในพระคริสต์เข้าใจเรื่องราวพระคริสต์มากขึ้นเขาเริ่มที่จะเข้าใจสิ่งต่างๆที่พระคริสต์ทรงทำให้กับเขาพระคริสต์เป็นผู้ไถ่เขาจากความบาป คุณทราบไหมครับหลังจากนั้นเขาเป็นไงเขาได้ค้นพบตัวเอง เขาได้พบจุดประสงค์ในชีวิตของเขาเขาพบแผนการที่พระเจ้าเป็นแผนการที่ดีที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ให้กับชีวิตของเขา และชีวิตของเขาก็อยู่ในทางที่ถูกต้องตามแผนการที่พระเจ้าได้วางเอาไว้นะครับ แล้วเราก็จะได้เห็นว่า ชีวิตของเขานั้นก็ไปสู่จุดมุ่งหมายที่เหมาะสมเขาได้ดำเนินชีวิตในสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เขาทำซึ่งก่อนหน้านี้ชีวิตของเขามันยุ่งเหยิงมากคือเมื่อก่อนนี้มีทั้งความโกรธความเกลียดชังในจิตใจของเขาและเขาก็ เดินทางในเส้นทางที่ผิด แต่พอเขาได้เชื่อในพระเยซูคริสต์ได้เข้าใจงานที่เสร็จแล้วของพระคริสต์ พระคริสต์ก็เป็นผู้พยุงชีวิตของเขาทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขาไว้อย่างดีแล้วก็สมดุล สิ่งที่มันเคยดูเหมือนล่มสลายไปก่อนหน้านี้ตอนนี้ได้กลับมารวมกันอย่างสมบูรณ์เมื่อเขาให้พระเยซูคริสต์มาก่อนในชีวิตนะครับ และชีวิตของเขาเองก็มีผลกระทบมาถึงเราในปัจจุบันซึ่งเราก็ได้ศึกษาชีวิตของเขาเป็นแบบอย่างคริสเตียนที่ดีในพระคัมภีร์จนถึงทุกวันนี้ด้วยนะครับจนกระทั่งทุกวันนี้ผมก็ว่า อาจารย์เปาโลเนี่ยนะครับก็เป็นคริสเตียนที่ทรงพลังมากที่สุดแล้วใน ในบนโลกใบนี้เท่าที่มีคริสเตียนผู้เชื่อพระเจ้ามาเลยนะครับ ลองคิดดูนะครับว่าถ้าคุณให้พระคริสต์มาก่อน เมื่อคุณให้การเติบโตในพระองค์สำคัญที่สุด พระคริสต์ก็จะมีโอกาสทำให้ชีวิตทุกด้านของคุณมันเข้าที่เข้าทาง พระองค์จะมีโอกาสนำคุณไปในที่ที่ถูกต้อง ในเวลาที่เหมาะสม แล้วคุณก็จะได้ทำในสิ่งที่พระองค์ต้องการให้คุณทำซึ่งมันดีกับชีวิตของคุณมากๆเลยนะครับ ชีวิตของคุณจะมีเหตุผลมากขึ้น เพราะคุณจะรู้เลยว่าคุณต้องก้าวไปในทางไหน มันเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากเลยนะครับ ผ่านทางเรื่องแบบนี้นะครับ ชีวิตของคุณเองจะได้เป็นพระพรให้กับผู้คนมากมายที่อยู่รอบตัวของคุณ ซึ่งพวกเขาเองอาจจะมีปัญหามากมายเลยนะครับ โดยชีวิตของคุณพระเจ้าก็จะใช้ให้คุณเนี่ยเปิดเผยความจริงกับผู้คนที่ยังหลงทางอยู่ในชีวิตนะครับ ดังนั้นนะผมอยากจะให้คุณผู้ฟังได้ให้โอกาสพระเจ้าดีไหมครับในวันนี้ แทนที่คุณนะครับพยายามที่จะแก้ไขปัญหากระวนกระวายในปัญหาก่อนนะครับ ก็ให้พระคริสต์มาก่อน เข้ามารู้จักพระคริสต์เรียนรู้ที่จะเติบโตฝ่ายวิญญาณก่อนให้มากขึ้น แล้วคุณทราบไหมครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป แผนการของพระเจ้านี่แหละจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ จุดประสงค์ของพระเจ้าจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ อย่าลืมนะครับ พระคริสต์สามารถพยุงชีวิตทุกด้านของคุณไว้ด้วยกันนะครับ แล้วคุณก็จะพบ ที่ทางที่เหมาะสมในชีวิตของคุณ คุณจะพบว่าคุณกำลังเดินไปสู่เป้าหมายที่ถูกต้องอย่างแน่นอนนะครับ คุณผู้ฟังครับ ให้เราได้อธิษฐานร่วมกันนะครับ พระบิดาวันนี้ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ ลูกยอมรับว่าพระคริสต์ทรงเป็นคำตอบเดียวของลูก พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของลูก เป็นความชอบธรรม เป็นผู้รักษา เป็นสันติสุข เป็นสติปัญญา เป็นกำลังที่เข้มแข็ง พระคริสต์ทรงเป็นทุกอย่างของเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์ขอทรงโปรดสอนลูกด้วย ว่าลูกจะให้พระคริสต์มาก่อนทุกอย่างในชีวิตของลูกได้อย่างไร สอนลูกด้วยว่าความจริงเกี่ยวกับทุกอย่างที่พระคริสต์ทำให้กับลูกนั้นมีอะไรบ้าง ลูกขอวางกำลังและความเข้มแข็งของลูกลง ลูกขอวางเส้นทาง ความคิดส่วนตัวของลูกลง และลูกอยากจะเรียนรู้ก่อนว่า จะให้พระองค์มาเป็นอันดับแรกได้อย่างไร ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำในวันนี้ ขอบพระคุณสำหรับวันแห่งชัยชนะในวันนี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าพระคำในวันนี้นะครับ ก็จะชี้ทางสว่างให้กับคุณผู้ฟังมากขึ้นนะครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าของรายการ The Truth ความจริงแห่งชีวิตนะครับสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังมากมายเลยนะครับ สวัสดีครับ